ค่ะเด็กๆ คุณครูสุปราณีหาดเมืองทิพย์โรงเรียนวัดแคใน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งรับผิดชอบวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาเรียนเรื่องอะไรกันดีคะเด็กๆนักเรียน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูจะเรียนเรื่องอะไร มาคุณครูจะบอกเด็กๆก่อนนะคะ วันนี้คุณครูจะเรียนเรื่อง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบกันนะคะเด็กๆ สาระการเรียนรู้คือ หนึ่ง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ให้นักเรียนอธิบายหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ สอง ให้นักเรียนแสดงวิธีทำหาค่าตัวไม่ทราบค่า สาม สำคัญเลย สำคัญเลย สาม ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ สัญลักษณ์การบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก ครูคุณครูให้ให้เด็กๆจำหลักให้ง่ายนะ ถ้าบวกเรามาลบนะคะ ถ้าบวกตรงนี้เรามาลบ ห้าลบสอง เหลือเท่าไหร่คะลูก ตรงนี้อย่าลืมนะ เพราะตัวไม่ทราบค่าตรงนี้ต้อง ต้องมีตัวอะไรคะ ตัวอะไรถึงจะได้ห้า ตรงนี้ ห้าลบสอง เหลือเท่าไหร่คะลูก ตรงนี้ได้สาม เด็กๆตอบคุณครูมาแล้วนะคะว่าได้สามถูกต้องไหม ถูกต้อง แล้วมีประโยคสัญลักษณ์การบวกแล้ว วิธีคิดเราก็ต้องหาประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ เด็กๆ ประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือเรานำตัวอะไรคะ ดูสิคะ คุณครูเขียนว่า ดูดูห้า ห้าต้องลบอะไรคะลูก ห้าต้องลบอะไรถึงจะได้ตัวไม่ทราบค่าที่ได้ ห้าลบสอง เท่ากับอะไรคะลูก เท่ากับสาม เห็นไหมคะ คือตัวไม่ทราบค่าตัวนี้คือสามนะคะลูกดังนั้นจำไว้ ดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเลย เด็กๆไม่ต้องไปคิด น้องดูโจทย์มายังไง น้องเอาโจทย์ลงมาเขียนอย่างนั้นเลย ตรงนี้น้องเห็นสาม แล้วตรงนี้จะเป็นเลขอะไร สามไหม ลองดูสิคะ สาม เหมือนกัน สาม บวก สอง เห็นไหมคะ สามบวกสอง เท่ากับห้า เหมือนกันเลย สามบวกสอง เท่ากับห้า นี้ข้อนี้นะคะคือสัญลักษณ์ประโยชน์สัญลักษณ์การบวก มาข้อต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆดูประโยคสัญลักษณ์การลบบ้างนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การลบก็เหมือนกัน ถ้าลบดูตรงนี้ง่ายๆ ถ้าลบให้เด็กบวกนะคะหกบวกสองเท่าไหร่คะหกบวกสองเท่าไหร่คะ คิดได้แล้วได้เหมือนที่เราคิดไหมแปดตรงนี้เลยแปดเหมือนกันวิธีคิด ถ้าตรงนี้เราลบ วิธีคิดก็ต้องได้บวกจำไว้นะคะ ถ้าลบตรงนี้ต้องได้บวก บวก อะไรคะ เรามาดูสิคะ บวกอะไรหก บวกสองเท่ากับอะไรคะลูกแปดเหมือนกัน ตรงนี้ดังนั้นเหมือนกันคุณครูบอกแล้วดังนั้น เด็กๆไม่ต้องไปสนใจเลย ตัวดังนั้น ตัวข้างบนเขียนยังไง เด็กๆดึงลงมาเขียนข้างล่างอย่างนี้เลยนะคะ ดูนะคะดูนะคะ ปึ๊บอย่างนี้เลยค่ะลูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัด คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆทำนี้ประโยคสัญลักษณ์การบวก นี้ประโยคสัญลักษณ์การลบ มีอย่างละห้าข้อนะคะ มีการบวกห้าข้อ การลบห้าข้อนะคะ คุณครูนีฝากให้เด็กๆทำด้วยนะคะ
คือบวกห้า เท่ากับเก้า คิดยังไงคะคิดยังไงลูก
ชูขึ้นมาเก้า
ครับ
ลบไป ห้า ก็เท่ากับสี่ครับ ดังนั้น ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าครับ
ใช่ไหมคะถูกต้องไหมห้าบวก ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า
ถูกต้องไหมคะลูก ถูกต้องค่ะ เก่งมาก เก่งมากเลยนะคะ ลูก เก่งมากเลย นั้นคุณครูให้ที่คุณครูฝากแบบฝึกหัดไว้ เราทำให้เสร็จด้วยนะลูกนะ แล้วส่งมาให้คุณครูอัดคลิปวิดีโอ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะเด็กๆ